สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ในงานลอยกระทงของตำบลโคกชะงายนะครับผม สำหรับที่นี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 ครับผม สำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนแรกนะครับ คนยังไม่แน่นเท่าใด พอได้ถ่ายรูป พอได้เช็คอินกันเลย สำหรับใครที่อยากจะมานะครับ งานจัดบริเวณที่หน้าวัดเทานะครับ หรือว่าวัดธาราสถิตครับผม ตั้งอยู่ตำบลโคกชะงาย อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลตัวเมืองครับ พาลูกพาหลานมาได้ครับผม ไฟแสงสีเสียงอลังการเหลือเกินครับผม บอกเลยห้ามพลาดนะครับผม งานยังอีก 2 วัน พาลูกพาหลานมาได้ครับผม
Saliendo con la noche.
เบี้ยวมาถึงก็ตกใจนะครับ วิ่งได้ทั้งงานเลยครับผม พ่อนี่หยิกไม่ทันเลยครับผม เหงื่อแตกเปลือๆ แล้วหยิกลูกวันนี้
Borra tu recuerdo.
สำหรับในงานยังมีของกินของใช้นะครับ มีสินค้าเยอะแยะเลยมาขาย รับรองว่าคุณติดใจแน่นอนครับผม
Aunque quiera caer, no puedes volver. Sé que va a doler. Todo lo que sentí llega hasta aquí. No vivo tu mentir. No. Sentirte cerca y lejos, sin mirarte. Intento alejarme, pero no quiero. ¿Cómo te niego mis ojos si quieren verte? ¿Cómo te niego mi corazón si te siente? Quiero de lo bueno que teníamos perderme, pero luego recuerdo fue malo quererte. Saliendo con la noche como amigos, la luna y las estrellas son testigos. Tratando de borrar tu recuerdo, tu nombre aparece en el momento. Dime la verdad, nadie fue perfecto.